สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัดฉับไวครอบคลุมทุกพื้นที่ สวท.บึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz คลื่นอันดับหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้นะคะ ที่คลื่นวิทยุ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับ ดีเจเกตจี้ธีณัฐยาณชาเตชสิทธิ์นะคะ จากสวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้กลับมาพบกันในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เช้านี้ก็ ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ บริเวณของสวท.บึงกาฬก็ชุ่มฉ่ำเช่นกันนะคะ ก็มีฝนตกลงมาเนาะในช่วง เมื่อกลางคืนที่ผ่านมานะคะ จนถึงช่วงเช้านี้ด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงประมาณ เก้าโมงเนาะ แปดโมง เก้าโมงก็เริ่มมีแดดออกแล้วนะคะ ฝนตกแต่ว่าก็เริ่มมีแดดออกนะคะ ไม่ ไม่ได้มืดครึ้มมากเนาะ เชื่อว่าปริมาณฝนก็ไม่ ไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ก็ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนาะได้ออกประกาศนะคะ ว่าในช่วงนี้เนาะก็จะมี จะมีฝนนะคะ จะมีฝนในหลายพื้นที่เลยนะคะ ของประเทศไทยนะคะ ก็เรามาดูข่าวสารในประเทศกันก่อนนะคะ คุณผู้ฟังในช่วงแรกของรายการก็มาดูข่าวสารภายในประเทศกันก่อนนะคะ ก็มาเริ่มที่ ข่าวเกี่ยวกับ สภาพอากาศกันก่อนเนาะ ก็กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ ประกาศเตือนนะคะว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะคะก็มีฝนตกหนักทั่วทุกภาคของไทยเลยนะคะแล้วก็ภาคใต้ก็มีคลื่นลมคลื่นลมแรงนะคะคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรก็บริเวณภาคใต้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะแล้วก็ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคใต้ก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่บางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักมากนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะคะก็ได้รับอิทธิพลทั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า ด้วยนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ที่สำคัญก็การเดินทางก็เดินทางด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะฝนตกก็ถนนลื่นนะคะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากเป็นพิเศษตรวจเช็ค รถนะคะให้ดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของที่ปัดน้ำฝนเนาะสำคัญมากๆนะคะต้องให้ใช้งานได้ตามปกตินะคะเพื่อที่จะเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะก็มีสตินะคะในการเดินทางตลอดเวลาด้วยนะคะ ต่อมาก็มาดูความสำคัญของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนกันหน่อยนะคะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเนี่ยมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะก็ เป็นวันพระราชทานธงชาติไทยนะคะถือว่าเป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงนะคะพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญนะคะก็คือการประกาศให้ธงไตรรงค์นะคะเป็นธงชาติไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนะคะซึ่งก็ได้มีการประกาศไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะ แล้วต่อมาค่ะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เสนอให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีนะคะเป็นวันพระราชทานธงชาติไทยโดยให้เริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีแรกนะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีธงชาติไทย แล้วก็ ซึ่งซึ่งวันพระราชทานธงชาติไทยนะคะก็ไม่ได้ถือเป็นวันหยุดราชการนะคะแต่ว่าเป็นวันที่ระลึกถึงความสำคัญของวันนี้นะคะเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจของคนในชาติค่ะ แล้วก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะซึ่งประเทศไทยนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศที่ ห้าสิบสี่ ของโลกนะคะที่มีวันธงชาติและการกำหนดวันธงชาติของทุกประเทศนะคะก็ล้วนแล้วแต่อิงกับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์นะคะรวมไปถึงความเป็นมาในการสร้างชาติของแต่ละประเทศด้วยนะคะก็ เป็นความสำคัญนะคะของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนก็คือวันพระราชทานธงชาติไทยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะนอกจากจะเป็นวันธงชาติไทยแล้วนะคะก็ยังเป็นวัน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกด้วยนะคะหรือว่า World Rabies Day นะคะ โดยจัดตั้งขึ้นนะคะเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในการเลี้ยงดูสุนัขนะคะแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยรับทราบถึงความรุนแรงของโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกของประชาชนนะคะในการควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะก็ เรามีสัตว์เลี้ยงนะคะที่เรารักไม่ว่าจะเป็นเป็นสุนัขนะคะเป็นแมวนะคะเขาก็อาจจะมีโรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่จะต้องดูแลเขาไม่ใช่ว่าแค่การให้อาหารให้น้ำอย่างเดียวนะคะดูแลในเรื่องของโรคภัยอย่างเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะคะแล้วก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษด้วยนะคะใครที่เลี้ยงสัตว์เนาะไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวก็พาไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันด้วยนะคะไม่ใช่แค่วันนี้นะคะวันนี้เป็นการแบบว่ากระตุ้นเตือนเนาะเป็นวันที่ให้ระลึกถึงนะคะความสำคัญของวันนี้แต่ว่าก็จะต้องดูแลเขาตลอดเวลานะคะทุกช่วงเวลาด้วยเช่นกันนะคะต่อมาค่ะมาดู มาดูเรื่องเกี่ยวกับ นายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะในเมื่อวานนี้นะคะก็มี มีการลงพื้นที่นะคะของ นายกรัฐมนตรีนะคะไปชมงาน โอ ท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสาม นะคะที่สุดแห่งภูมิปัญญาเป็นการรังสรรค์จากการพัฒนาแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของไทยตามนโยบายส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ ของรัฐบาลนะคะโดยนายเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้ไปเยี่ยมชมงาน โอ ท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยนะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะภายใต้แนวคิดที่สุดแห่งภูมิปัญญารังสรรค์จากการพัฒนาเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจไทยตามนโยบายส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ ของรัฐบาลนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป นะคะก็เป็นหนึ่งในต้นทุนของพลังทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของไทยด้วยนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินชมสินค้านะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆภายในงานไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะมี ผ้าไทยมากมายรวมทั้ง มีศิลปิน โอ ท็อป นะคะสาธิตการทอผ้าการทำเปลือกไข่วิจิตรศิลป์นะคะการทำเครื่องเบญจรงค์นะคะรวมไปถึงการชมกิจกรรม โอ ท็อป ที่กรมการพัฒนาชุมชนนะคะดำเนินการส่งเสริมและพัฒนานะคะเช่นร้านพึ่งพาโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะคะบูธของ โอ ท็อป ออนไลน์ โอ ท็อป ขึ้นเครื่อง โอ ท็อป พรีเมียมนะคะหรือว่ายัง โอ ท็อป ผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป ประเภทผ้าเครื่องประดับของใช้สมุนไพรต่างๆรวมถึง โอ โอท็อปชวนชิมนะคะแล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยแล้วก็มีการเยี่ยมชมสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆภายในงานนะคะแล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ผ้าชาวเขาด้วยนะคะแล้วก็ได้ทดลองเทคนิคการเขียนเทียนลงบนผ้าใยกัญชงนะคะแล้วก็ได้ลองเขียนชื่อและนามสกุลของนายกรัฐมนตรีลงบนผ้าใยกัญชงด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ทำให้ได้มีการรวบรวมสินค้า โอท็อป จากทั่วทุก ทั่วทุกพื้นที่นะคะของประเทศไทยเนาะมารวมในงานนี้นะคะเป็นงานใหญ่เลยแล้วก็มีโซนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีโซนแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โอท็อป กว่า หนึ่งพันสองร้อย บูธมีโซน โอท็อป ชวนชิมมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ร้านค้าทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็มีโซน โอท็อป เทรดเดอร์ ประเทศไทยและ โอท็อป เทรดเดอร์ จังหวัดนะคะมากมายเลยก็ไปงานนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มนะคะสินค้า โอท็อป มากมายหลากหลายประเภทเลยใครที่ สนใจก็ไปกันได้นะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ต่อมาค่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ประชาชนให้ความสนใจนะคะก็คือเรื่องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะคะก็เมื่อวานนี้นะคะก็ คุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรี นะคะก็ได้เดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อที่จะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะคะหรือว่ากตร.ครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็มีการจัดพิธีนะคะตั้งแถวกองเกียรติยศต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะแล้ว ก็มีรายงานนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะคะ เพื่อคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะคะแทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะผบตร.คนปัจจุบันก็ได้เกษียณอายุราชการนะคะในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะคะจะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้ก็มีการแต่งตั้งนะคะมีมติแต่งตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะคะซึ่งผลก็ออกมาแล้วเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะคะก็ เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านของแวดวงตำรวจนะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้เนาะก็มีมีข่าวออกมานะคะว่าเออจะเป็นใครนะคะขึ้นขึ้นดำรงตำแหน่งเนาะก็เป็นในที่สุดก็ได้ชื่อมาแล้วนะคะเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะว่าเป็นพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะคะซึ่งเป็นผู้อาวุโสชิงตำแหน่งในลำดับที่สี่ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายด้วยนะคะ ค่ะหลังจาก ดูในเรื่องของแวดวงตำรวจไปแล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวมาดูในเรื่องของกัญชากันบ้างนะคะคุณผู้ฟังอ่าเรื่องของกัญชาก็ต้องมาดูเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินก็ยืนยันนะคะ ในเรื่องของการใช้กัญชาทางการแพทย์นะคะเน้นย้ำในเรื่องนี้นะคะโดยนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะอ๋อขออภัยนะคะคุณอนุทินนะ ยังยังยังติดอยู่กับความเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะคะไม่ใช่นะคะตอนนี้เป็นดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านเปิดเผยว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยมีวัตถุประสงค์ที่ตรงกันในการนำกัญชาไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์นะคะตามที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะคนปัจจุบันได้กล่าวนะคะที่ผ่านมาซึ่งการหารือในประเด็นนี้ก็มีร่วมกันมาโดยตลอดค่ะและก็ไม่เคยมีการกล่าวถึงหรือระบุลงไปในตัวกฎหมายนะคะว่าอนุญาตให้ใช้ในทางสันทนาการทุกอย่างที่ดำเนินการมาก็ทำเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์นะคะแล้วก็เพื่อการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งนี้เนี่ยกัญชาก็จะถูกปรับนะคะกลับมาให้เป็นยาเสพติดหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละพรรคนะคะก็จะต้องมีการศึกษาลงรายละเอียดนะคะว่าจะพบ ก็จะพบนะคะได้ว่าสาร ซี บี ดี นะคะหรือว่าสารสกัดที่มีประโยชน์ทางการแพทย์ที่ได้จากต้นกัญชาเนี่ยไม่เคยมีปัญหานะคะแต่ว่าตัวที่มีปัญหาเนี่ยคุณอนุคุณอนุทินนะคะก็บอกว่าเป็นสาร ที เอช ซี นะคะหรือว่าสารที่ทำให้เมานะคะที่ได้จากการสกัดกัญชาที่ว่าหากได้รับเกินกว่า ศูนย์จุดสองห้า มิลลิกรัมถึงจะมีผลต่อระบบจิตประสาทนะคะแล้วก็มีผลต่อการควบคุมร่างกายนั่นเองนะคะอันนี้คุณอนุทินนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เน้นย้ำนะคะในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ว่าเป็นวัตถุประสงค์แรกนะคะวัตถุประสงค์หลักในการในการในนโยบายของกัญชานะคะว่าการใช้นโยบายกัญชาเพื่อการแพทย์นะคะไม่เคยสนับสนุนให้นำไปใช้ในทางสันทนาการนั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะในช่วงแรกของรายการในช่วงข่าวสารภายในประเทศนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันในช่วงข่าวสารบ้านเรามาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันต่อค่ะ
สนใจลงประชาสัมพันธ์กับทางสวทบึงกาฬ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัด ฉับไว ครอบคลุมทุกพื้นที่ สวทบึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz ขึ้นอันดับหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz ขึ้นอันดับหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ
สนใจลงประชาสัมพันธ์กับทางสวทบึงกาฬ FM หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัด ฉับไว ครอบคลุมทุกพื้นที่ สวทบึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ ช่วงข่าวสารบ้านเรา
ค่ะคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้นะคะในช่วงข่าวสารบ้านเราก็มาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันวันพระราชทานธงชาติไทยนะคะตอนนี้ที่จังหวัดบึงกาฬก็จัดงานอยู่ด้วยนะคะจัดพิธีพิธีเกี่ยวกับวันธงชาติไทยนะคะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬด้วยนะคะก็นำโดยท่านนฤชาโฆษาศิวิไลนะคะนายกอ๋อขออภัยค่ะ ท่านนฤชาโฆษาศิวิไลนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะก็เป็นประธานในพิธีนะคะเกี่ยวกับวันธงชาติไทยที่จัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬด้วยนะคะ ต่อมาก็มาดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะก็มาดูกิจกรรมเมื่อวานนี้ค่ะที่มีการจัดขึ้นนะคะที่โรงเรียนบึงกาฬนะคะก็คือสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬนะคะได้จัดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อมวลเพื่อมวลชนนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเป็นกิจกรรมการเต้นแอโรบิกนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและความแข็งแรงให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะโดยจัดขึ้นที่หอประชุมสำราญรมนะคะโรงเรียนบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะโดยมีนายนฤชาโฆษาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะเป็นประธานในโครงการนี้นะคะโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายและเล่นกีฬาระดับจังหวัดนะคะก็คือกิจกรรมในเมื่อวานนี้ก็เป็นกิจกรรมการเต้นแอโรบิกนะคะ ซึ่งจัด ขึ้นนะคะโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬนำโดยนายอิทธิรักษ์อิทธิรัตน์ศรีนารักษ์นะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะคะข้าราชการบุคลากรครูแล้วก็นักเรียนจำนวนมากนะคะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะโดยนายนฤชาโฆษาศิวิไลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็กล่าวว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์อย่างยิ่งที่ภาคส่วนต่างๆนะคะได้เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินการส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬานะคะโดยการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้บุคลากรในหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานต่างๆรวมถึงประชาชนในพื้นที่นะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละสามวันวันละสามสิบนาทีนะคะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามตัวชี้วัดก็คือประชากรอายุหกปีขึ้นไปนะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่น้อยกว่า ร้อยละห้าสิบนะคะภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะเพื่อให้กลายเป็นวิถีชีวิตนะคะในระดับจังหวัดแล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกายให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬต่อไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะรวมถึงสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะร่วมกันนะคะให้ความสำคัญกับ กิจกรรมนี้นะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ความแข็งแรงให้กับชาวบึงกาฬของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาดูอีกเรื่องนึงกันบ้างนะคะอีกเรื่องนึงก็คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะในปลายเดือนหน้านะคะในปลายเดือนหน้านี้ก็คือกิจกรรม สิบสอง ปีนะคะเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬนะคะก็เป็นเป็น กิจกรรมใหญ่นะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะปีนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะคะจัดเต็มสามวันเลยกับงานสิบสอง ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬนะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะณถนนข้าวเม่าริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะภายในงานเนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเอกลักษณ์ประจำจังหวัดบึงกาฬนะคะจะมีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะพร้อมทั้งการรำบวงสรวงพญานาคจะมีการประกวดธิดานาคาบึงกาฬด้วยนะคะมีการประกวดขบวนแห่แต่ละอำเภอด้วยมีการแข่งเต้นบาสโลปนะคะแล้วก็มีการโชว์นะคะโชว์ต่างๆจากน้องๆเยาวชนในจังหวัดบึงกาฬด้วยนะคะก็บอกว่าบอกเลยว่ายิ่งใหญ่แน่นอนนะคะแล้วก็กิจกรรมเนี่ยคับคั่งเลยนอกจากนี้ยังมีศิลปินดังนะคะศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายเลยระดับประเทศเลยนะคะมาร่วมในงานนี้ด้วยเริ่มที่วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมก็พบกับคุณไผ่พงศธรก่อนเลยนะคะนักร้องนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะคุณไผ่พงศธรมาประเดิมในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะต่อด้วยวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมก็พบกับคุณก้องห้วยไร่นะคะแล้วก็คุณเบิ้ลปทุมราชนะคะโอ้โหนอกจากจะมามอบบทเพลงเพราะๆแล้วเชื่อว่ามามอบความบันเทิงด้วยนะคะสองท่านนี้ก็โอ้โห มีอารมณ์ขันอย่างมากนะคะก็ต่อมานะคะวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมก็พบกับวง Instinct นะคะนักร้องนักร้อง วงร็อกนะคะชื่อดังนะคะแล้วก็ต่อด้วยคุณบอยศิริชัยคุณแอนอรดีนะคะคู่ขวัญนะคะแล้วก็หมอลำวัยรุ่นใจเกินร้อยนะคะวันที่สิบเก้าตุลาคมก็โอ้โหจัดเต็มเลยนะคะแล้วก็มีจะมีวงจากน้องๆโรงเรียนบึงกาฬด้วยนะคะวงแดนสนธยามาร่วมในงานในครั้งนี้ด้วยนะคะที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดบึงกาฬมาน้องๆจะมาวันไหนเนี่ยเดี๋ยวเกดจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะถ้าได้ความชัดเจนมาว่าน้องๆจะมาวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะแฟนเพลงจะได้ไปไปเชียร์ไปชมกันได้นะคะแต่ไปทุกวันเลยได้ยิ่งดีค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าตุลาคมนะคะกับงานสิบสองปีเปิดประตูสู่นครนะคะออกพรรษาบึงกาฬค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการบึงกาฬวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบนาฬิกากับธิติมาอินกล่ำ